ครับผมก็จะมาแนะนำครับวิธีการปรับสีนะครับให้เป็นกลางคืนนะครับ จากกลางวันเป็นกลางคืนนะครับด้วยโปรแกรม Premiere Pro นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ตอนนี้ผมได้นำ footage นะครับเข้ามาในโปรแกรมแล้วนะครับ ก็ไปเลือกที่ Effect นะครับ เราไปที่ Effect ก่อนเลยนะครับ ไปที่ Video Effect นะครับ Video Effect เราเลื่อนมาที่ Color Correction นะครับอ่า Color Correction นะครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ ไปที่ Lumetri Color นะครับ อ่า เราก็ดึงมาใส่นะครับ ดึงมาใส่งานเราเลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วมาดูฝั่ง อ่า Color ของเรานะครับ ให้ทุกคนมาดูที่ Basic Correction ครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วปรับ ผมจะใส่ค่าตัวเลขเข้าไปเลยนะครับ จะได้ง่ายๆนะครับ ไปที่ Temperature ก่อนนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ใส่ค่าตัวเลขสักลบนะครับ ค่าเป็นลบนะครับ ลบ สิบแปดจุดห้า นะครับ ขยับมาที่ exposure นะครับ exposure นั้นใส่ลบ สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ไปที่ contrast นะครับ contrast เราเพิ่มหน่อยนะครับ เป็นที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็ highlight นะครับ highlight เนี่ยปรับไปที่ลบสามสิบเก้านะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราไปที่ creative ครับนะครับ ตรงนี้นะครับ เราเปิดออกมานะครับ อ่า เปิดออกมาเราเลื่อนจะมี look ครับ เปลี่ยนจาก none นะครับ เราคลิกเข้าไปเนี่ยจะเห็นเอฟเฟกต์นะครับ เป็นลักษณะสีต่างๆเนี่ยนะครับ ที่ Premiere Pro เนี่ยได้มีมาให้เรานะครับ เยอะมากมายเลยนะครับ ให้เราเลือกมาที่ เอส แอล Blue Default Night ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็คลิกเลือกเลยครับ อ่า นี่นะครับ งานเราก็จะออกเหมือนกลางคืนนะครับ เหมือนสีกลางคืนแล้วนะครับ นะครับ ถ้ามันมืดไปนะครับ ถ้ามืดไปให้เราไปปรับที่ตรงนี้ครับ intensity นะครับ intensity ตรงนี้นะครับ แล้วแต่เราครับ ปรับขึ้นปรับลงนะครับ ถ้าปรับลงก็จะสว่างหน่อยนะครับ เพิ่มเติมนิดนึง ประมาณนี้ อันนี้แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับ อ่า เราก็ลองปรับปรับดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับ กลางวันนะครับ เป็นกลางคืนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ